ใครที่เป็นภูมิแพ้หรือไซนัสฟังทางนี้ครับ ผมมีวิธีง่ายๆที่ช่วยลดอาการคัดจมูก น้ำมูกไหล หรือว่าหายใจไม่สะดวกได้ นั่นก็คือการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือครับ ล้างจมูกก็คือการล้างโพรงจมูกด้วยน้ำเกลือครับ ช่วยเอาน้ำมูก สิ่งสกปรก หรือว่าสารที่ก่อภูมิแพ้เนี่ยออกไป ทำให้โพรงจมูกเนี่ยโล่ง
Wow.
หายใจสบายขึ้น และลดอาการน้ำมูกไหลลงคอได้ด้วย
Wow.
ตอนนี้นะครับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาแรงมากๆเลย ฝุ่นเยอะมากๆ ผมขอแนะนำให้ล้างจมูกวันละสองรอบครับ เช้าแล้วก็เย็นครับ จะช่วยทำให้จมูกสะอาด โล่งแล้วก็หายใจดีขึ้นครับ
Yes!
ง่ายๆแค่นี้เองครับ ลองทำดู จมูกโล่งแน่นอน แต่ถ้าใครกังวลว่าล้างจมูกเนี่ยยังไม่พอ แล้วปอดของเราล่ะ จะดูแลยังไง ผมขอแนะนำตัวนี้เลยครับ Beta X Plus ตัวช่วยสุขภาพที่เข้ามาดูแลปอดของเรา ยิ่งในช่วงภาวะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ทำร้ายปอดของเราได้ตลอดเวลาแบบนี้ การทาน Beta X จะทำให้ปอดของเราแข็งแรง
Yes!
ความเสี่ยงโรคปอดอักเสบเนี่ยน้อยลง และยิ่งถ้าสั่งซื้อกับผม ตั้มเบต้า จะมีทีมงานผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพคอยแนะนำดูแลทุกท่านตลอดการทาน ให้ตั้มเบต้าได้ดูแลทุกคนนะครับ